ปัจจุบันขอนแก่นเป็นศูนย์กลางความเจริญในทุกๆด้าน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ การศึกษา การสาธารณสุข การคมนาคมและขนส่ง ทำให้เทศบาลนครขอนแก่นขับเคลื่อนการพัฒนาเมือง ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาเมืองสู่สากล สร้างสังคมแห่งความสุข จึงจำเป็นต้องค้นหาความพร้อม และศักยภาพของทรัพยากรในพื้นที่ พ่อแม่ผู้ปกครองที่ไม่มีเวลาในการดูแลลูกที่อยู่ในวัยเรียนอย่างเต็มที่ และทิ้งลูกหลานไว้กับทีวี โทรศัพท์ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ส่งผลให้เกิดปัญหาเด็กเรียนรู้ช้า จึงทำให้เด็กเกิดภาวะสมาธิสั้นมากขึ้น อาจจะก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมตามมามากมาย เช่น เรียนไม่จบ ไม่มีงานทำ ซึมเศร้า ก่ออาชญากรรม ใช้สารเสพติด ตั้งครรภ์ในวัยรุ่น เป็นต้น โดยเทศบาลนครขอนแก่น ร่วมกับสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และโรงพยาบาลขอนแก่น ได้จัดทำโครงการครูหมอพ่อแม่ขึ้น ครู หมอ พ่อแม่ จึงเป็นโครงการที่พัฒนาระบบการดูแลเด็ก แอปพลิเคชัน ฮีโร่ นวัตกรรมทางการให้บริการ ด้านการคัดกรอง ให้คำปรึกษา เพื่อให้ครูและผู้ปกครอง เข้าถึงบริการสุขภาพจิตเด็กได้ โดยไม่จำเป็นต้องนำเด็กมาโรงพยาบาล โดยมุ่งหวังให้เด็กและวัยรุ่น เข้าถึงบริการได้มากขึ้น
ซึ่งคิดว่าเป็นโครงการที่ที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นวิธีการช่วยเหลือในกรณีที่เด็กมีปัญหาเรื่องของ เอ่อปัญหาการเรียนอื่นๆเนี่ยก็ก็ควรจะได้รับการดูแลแบบบูรณาการร่วมกันแบบนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการช่วยเหลือเด็กที่ทำให้เด็ก พัฒนาความสามารถของเขาได้อย่างเต็มศักยภาพมากขึ้นนะคะ
เมื่อต้นไม้ได้เจริญเติบโต ก็พร้อมที่จะต่อยอดและสร้างนวัตกรรม จัดทำโครงการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งเสริมครูให้มีความรู้ ในการดูแล ปรับพฤติกรรม และการใช้จิตวิทยา ดำเนินการเชิงรุก เพื่อให้ผู้ปกครองได้รับรู้ผ่านกระบวนการปฐมนิเทศ ในวันก่อนเปิดภาคเรียนของทุกโรงเรียน หากพูดถึงเด็ก การรับฟังเสียงที่ดังเข้าไปถึงหัวใจ จึงต้องเริ่มจากผู้ใหญ่ พ่อแม่ พี่เลี้ยง ครูบาอาจารย์ ตั้งใจฟังด้วยสมองและหัวใจ เราจึงเข้าใจในปัญหาและความต้องการ นำมาสู่แนวทางการแก้ไข ที่มีประสิทธิภาพและยั่งยืนต่อไป
เมื่อก่อนนี้อาการจะเกรี้ยวกราดค่ะ เอาแต่ใจ ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆไม่ให้ใครมากวนนะคะคุณครูที่โรงเรียนแนะนำ คุณครูก็ช่วยดูแลในเรื่องการกินยา ช่วงกลางวันค่ะในอนาคตคิดว่าเขาจะต้องพัฒนาการที่ดีกว่านี้ค่ะเพราะว่า กับคุณยายนี่ก็คุณยายจะช่วยในการเสริมในการอ่าน ในการอ่านให้เขามีพัฒนาการอ่านที่ดี
แล้วก็มันเป็นช่วงที่คุณหมอมาทำวิจัยเกี่ยวกับเด็กสมาธิสั้นเด็กด้านอารมณ์ ถ้าเราถ้าคุณครู ถ้าทางโรงเรียนทางบ้านและคุณหมอให้ความร่วมมือกัน ก็จะเป็นการช่วยเหลือเด็กที่มีสมาธิสั้นให้มีพฤติกรรมดีขึ้น
ท่ามกลางกระแสการปรับตัวและการเปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิต ทั้งจากปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า และภัยพิบัติทางธรรมชาติ เทศบาลนครขอนแก่น ได้เข้าใจถึงสภาวะเหล่านี้ จึงได้มีการดำเนินโครงการ แบ่งปันน้ำใจเพื่อผู้ด้อยโอกาส อิ่มท้องอุ่นใจใกล้บ้านใกล้โรงเรียน ร่วมกับหน่วยงาน ชุมชน สังคม ให้เป็นฐานในการเยียวยาและยกระดับคุณภาพชีวิต ของคนทุกกลุ่มวัย ลดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว ในการรับอาหารฟรี มีการพัฒนาต่อยอด เพื่อให้ประชาชน รับบริการอาหารอย่างทั่วถึง โดยมีคุกไบค์และแกร็บฟู้ดเข้ามาเป็นอาสาสมัคร ส่งอาหารให้กับผู้ด้อยโอกาส เพื่อเน้นการส่งเสริมความมั่นคงทางอาหาร ด้านสุขภาพและการสร้างรายได้ให้กับชุมชน อิ่มท้องอุ่นใจใกล้บ้านใกล้โรงเรียน มีการดำเนินงานต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน และต่อยอดมาสู่ครัวกลางชุมชน โดยชุมชนร่วมมือกับมูลนิธิชุมชนขอนแก่นทศวรรษหน้า เกิดความร่วมมือจากกลุ่มผู้นำชุมชน หรือผู้แทนภาคประชาชน เข้ามามีส่วนร่วม โดยเป็นหุ้นส่วนกับภาคประชาสังคม ภาครัฐและเอกชน เพราะแต่ละชุมชนมีบริบทที่ไม่เหมือนกัน เกิดปรากฏการณ์ร่วมคิด ร่วมดูแล และร่วมมือกันประกอบอาหารปรุงสุก แจกจ่ายให้พี่น้องประชาชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนงเยาว์กรุงพระเวทค่ะ ประธานชุมชนเหล่าในดี สิบสอง ชาวชุมชนและกรรมการชุมชนก็ได้มาปรึกษากันที่จะทำครัวชุมชน ซึ่งต่อยอดมาจากโครงการอิ่มท้องอุ่นใจใกล้บ้านสู่ครัวชุมชน ซึ่งเราก็ทำมาตลอดระยะเวลาเกือบจะห้าเดือนแล้วค่ะ ทำด้วยใจกำไรคือความสุข คือสโลแกนของเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิตยาขันโพน้อย ประธานชุมชนศรีฐานสี่นะคะ ก็ได้รับโครงการอิ่มท้องอุ่นใจใกล้โรงเรียนจากเทศบาลนครขอนแก่นนะคะสำหรับโครงการอิ่มท้องอุ่นใจใกล้โรงเรียนนะคะ ดิฉันก็ได้ไปรับนะคะ มาให้ผู้ป่วยติดเตียง และก็ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนนะคะเขาอิ่มใจนะคะที่เราได้ใกล้ชิดกับเราที่เราเข้าไปหาเขานะคะ ก็เป็นโครงการที่ทางเทศบาลมอบให้นะคะ เรารับมาจากโรงเรียนเทศบาลบ้านศรีฐานนะคะ เพื่อมามอบให้ผู้ด้อยโอกาสในชุมชนของเราค่ะ
ดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการแล้วก็ดีใจหลายที่ได้มีโครงการนี้ให้อยากให้มีโครงการนี้ไปยาวๆอยากให้คนจนเขาได้กินได้ยาคนจนหลาย ขอให้โครงการนี้ยืดยาวไปเรื่อยๆเด้อจ้า
ดีใจหลายเด้อคันบ่เพิ่นบ่ทานบ่ให้กินก็คือสิตายแล้วล่ะโควิดเนี่ยนี่ผ่านมาได้อย่างดีแล้วล่ะขอบคุณทั้งเทศบาลแล้วก็ร้านค้าเพิ่นที่เพิ่นให้อยู่ให้กินเด้ออยากให้เฮ็ดจั่งซี้ไปตลอดเด้อ
เมื่อเกิดความรักและความเอื้ออาทรต่อกันและกัน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ คุณค่าของการให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี ช่วยแบ่งเบาภาระสังคม เกิดการเปลี่ยนแปลง จากการเป็นผู้ด้อยโอกาส มาเป็นผู้แบ่งปัน และร่วมเป็นอาสาสมัคร ในการดูแลช่วยเหลือผู้อื่น ร่วมกับภาครัฐเพิ่มขึ้น
ครับผมนายสุภฤกษ์สุภธิระนะครับประธานชุมชนหนองแวงตาชูสองเทศบาลนครขอนแก่น เราจึง ได้จัดเตรียมนะครับอาหาร นะครับให้กับคนในชุมชนของเรานะครับเรามีสโลแกนกันว่า มีก็จ่ายไม่มีก็แจกใจบุญก็บริจาคผู้ใดในชุมชนมีผลกระทบหรือมีความเดือดร้อนก็สามารถประสานมาที่ทางศูนย์แล้วก็เราได้ลงไปช่วยเหลือได้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางจารุณีสุตชา ประธานชุมชนบะขามเทศบาลนครขอนแก่นนะคะขอเป็นครัวชุมชนซะไม่เรียกโรงทานเพราะโรงทานนี่จาก เหมือนคนยากลำบากฟังแล้วไม่ชื่นใจ สิ่งสำคัญคือเราให้สมาชิกครัวเรือนเนี่ยใช้ปิ่นโตมารับอาหารเพื่อลดปริมาณขยะเพื่อลดต้นทุนในการซื้อกล่องซื้อถุงพลาสติกต่างๆวันละไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบ ปิ่นโตคณะทำงานก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะ ภาคภูมิใจที่เราได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ในชุมชนเนี่ยภาวะวิกฤตแล้วก็เป็นกำลังใจให้กัน
คือครัวกลางของแม่แดงเนาะแม่แดงก็จะมี มีสมาชิกชุมชนหลากหลายอาชีพ ประธานชุมชน สิบสี่ ชุมชนในในโซนสองครัวกลางของแม่แดงก็จะมาช่วยกัน ผู้ผู้ผู้ที่ได้รับเขาเขาก็มีความมีความสุขก็คือ คือ สิ่งแรกที่แม่แดงจะดูแลคนในชุมชนก่อนก็คือผู้เปราะบาง ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการโดยที่เรามีอสมชุมชนก็คือนำอาหารไปส่ง แต่พี่น้องชุมชนที่ได้รับผลกระทบที่เพิ่นไปมาหาสู่กันได้ เพิ่นก็จะเอาปิ่นโตมารับ ถ้าไม่มีกิจกรรมตัวนี้ชุมชนเราก็คง ซึมเศร้าอะค่ะ อยากให้ทุก ทุกชุมชนมีครัวกลางเป็นของตัวเองนะคะ แต่เราจะเชื่อมโยงเครือข่ายช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือน ถ้าทำเราไม่ต้องทำตรงตรงวันกันนะคะ ทุกชุมชน เก้าสิบห้า ชุมชนก็คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถ้าเรื่อง เรื่องแบบนี้อะค่ะ เราจะมาช่วยกัน
เกิดภาพแห่งความสุขในสังคมเมืองขอนแก่น อย่างค่อยเป็นค่อยไป และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวดีๆ ไม่ได้มีเพียงเท่านี้ อีกหนึ่งนวัตกรรมที่สำคัญไม่แพ้กัน นวัตกรรมการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว Long Term Care Digital Innovation ผู้สูงอายุที่นับวันจะมีจำนวนสูงขึ้น เทศบาลนครขอนแก่น ร่วมกับศูนย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุ โรงพยาบาลขอนแก่น ได้ออกแบบชุดกิจกรรม ระบบบริการและการดูแลสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการ ให้ครอบคลุม แปด ด้านคือ หนึ่ง การพัฒนาระบบบริการสุขภาพ และการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุทุกกลุ่ม สอง การพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุ ครอบครัวอาสาสมัครผู้ดูแลผู้สูงอายุและผู้เกี่ยวข้อง สาม การฟื้นฟูสมรรถภาพทางกาย สภาพจิตใจ และสมองของผู้สูงอายุ โดยผสมผสานองค์ความรู้ของสหสาขาวิชาชีพ สี่ การปรับปรุงและการพัฒนาสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุ ห้า การจัดตั้งกองทุน หรือการจัดให้มีสวัสดิการช่วยเหลือผู้สูงอายุในเขตเทศบาล หก การพัฒนาและการนำใช้ข้อมูล ในการส่งเสริมแก้ไข หรือการจัดการกับปัญหาผู้สูงอายุอย่างมีประสิทธิภาพ เจ็ด การผสมผสานองค์ความรู้จากหลักวิชาการและจากภูมิปัญญาทางสังคม วัฒนธรรม มาร่วมดำเนินการ แปด ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการให้บริการ ศูนย์สร้างสุขผู้สูงอายุ เป็นนวัตกรรมที่ผสมผสานบริการในหน่วยบริการปฐมภูมิ และการจัดบริการสังคม ในศูนย์พัฒนาสวัสดิการและคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ โดยมีรูปแบบกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการสร้างเสริมสุขภาพ และนันทนาการในช่วงกลางวัน เช่น การออกกำลังกายแบบ Static Exercise และการออกกำลังกายแบบ Aerobic Exercise เต้นรำ โยคะ การทำงานศิลปะ การทำงานฝีมือ การเล่นดนตรี อาหารบำบัด การชมภาพยนตร์ เล่นเกมฝึกฝนสมอง ฝึกการเคลื่อนไหว การร้องเพลง การอ่าน การฝึกภาษา เป็นต้น สอง คลินิกฟื้นฟูสุขภาพ กายภาพบำบัด นวดแผนไทย แพทย์แผนไทย สาม คลินิกผู้สูงอายุ Comprehensive Geriatric Assessment การตรวจคัดกรองภาวะสุขภาพ ความสามารถในการดำรงชีวิตประจำวัน ความต้องการการช่วยเหลือ ทั้งทางด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ สังคม สี่ หน่วยบริการที่บ้านแบบเป็นเฉพาะเวลา Assisted Living โดยผู้ดูแลระบบการดูแลผู้สูงอายุระยะยาว Care Manager ซี เอ็ม ผู้ดูแลผู้สูงอายุ Caregiver ซี จี อาสาสมัครสาธารณสุข อสม และในปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีอาสาสมัครบริบาลท้องถิ่น มาช่วยเหลือในการดูแลผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิงที่บ้าน ห้า การใช้เทคโนโลยีสายรัดข้อมืออัจฉริยะ Smart Wristband ในการช่วยเหลือผู้สูงอายุ รับรู้ภาวะสุขภาพ และนำไปสู่การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ หก มีระบบส่งต่อเพื่อการรักษาต่อเนื่อง และการสงเคราะห์ การจัดสวัสดิการทางสังคม การดูแลแบบมี Care Plan ผู้สูงอายุและคนพิการที่มีภาวะพึ่งพิง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คน สามารถออกจากกลุ่มติดบ้านติดเตียง ไปสู่กลุ่มติดสังคมหรือไม่มีภาวะพึ่งพิง จำนวน เก้าสิบห้า คน ศูนย์สร้างสุขผู้สูงอายุพระธรรมวิสุทธาจารย์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หกหมื่นสี่พันสองร้อยสิบหก คน มารับบริการที่คลินิกแพทย์แผนไทย พอกเข่า รองลงมาได้แก่ ห้องสันทนาการ คลินิกผู้สูงอายุ ฝึกสมองและกายภาพบำบัดสายรัดข้อมืออัจฉริยะ Smart Wristband จำนวน สามร้อยหกสิบห้า คน มีประโยชน์ในด้านสุขภาพ สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้ เพื่อความยั่งยืน และมีการพัฒนาต่อยอด โมเดลศูนย์สร้างสุขผู้สูงอายุพระธรรมวิสุทธาจารย์ ได้รับการนำไปขยาย สู่ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงวัย และศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ห้า แห่ง ประชาชน คือหัวใจสำคัญ ต่อการพัฒนาเมืองขอนแก่น ความสุขจึงเกิดจากการใช้ชีวิตที่ดี และชีวิตที่มีความหมาย รวมถึงความเป็นอยู่ในสังคมที่ปลอดภัย มีสิ่งแวดล้อมที่ดี และประชาชนในสังคมเกื้อกูลกัน นี่จึงเป็นเป้าหมายของเทศบาลนครขอนแก่น ที่มุ่งพัฒนาเมืองสู่สากล สร้างสังคมแห่งความสุข